สวัสดีค่ะ น้องนักเรียนที่น่ารักทุกคน สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในวันนี้นะคะ น้องจะได้เรียนรู้ในเรื่องหน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน ซึ่งคุณครูกาญจน์สุดา แก้วของมา เป็นผู้นำเสนอบทเรียน เข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ น้องเปิดหนังสือเรียนในหน้า สองร้อยแปดสิบห้า กิจกรรมการคาดคะเนน้ำหนักด้วยลูกแก้ว จะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้คือกล่องนม นมหนึ่งกล่องนะคะ กับลูกแก้วนะคะ จำนวนลูกแก้วที่กองอยู่บนโต๊ะ ซึ่งลูกแก้วนี้จะมีขนาดและน้ำหนักเท่าๆกันทุกลูกเลยนะคะ อ่า จริงๆแล้วเราต้องทดลองกันสาธิตกันหน้าชั้นเรียนนะคะ แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้เราจะมาสาธิตกันหน้าจอนี้เลยนะคะ วิธีจัดกิจกรรมก็คือมีเครื่องชั่งสองแขน คุณครูวางกล่องนมไว้ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายก็วางลูกแก้ว ในภาพนี้มีลูกแก้วใส่ลงไปสามลูกนะคะ มาตามลูกศรนะคะ ภาพนี้เพิ่มจำนวนลูกแก้วทีละลูก จากสามก็เป็นสี่ลูก ไปภาพนี้เลยค่ะ เพิ่มจำนวนลูกแก้วจากสี่ก็เป็นห้าลูก สิ่งที่จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจำนวนลูกแก้วกับระดับของ ของนมกล่องนมนะคะ ยิ่งเพิ่มจำนวนลูกแก้วลงไป ระดับของกล่องนมก็จะเลื่อนขึ้นไปนะคะ มาดูภาพนี้เลยนะคะ ภาพนี้ต้นกล้ามีอยู่ห้าลูกแก้วมีอยู่ห้าลูกแก้วนะคะ ต้นกล้ากำลังถือจะใส่ลงไป ถ้าต้นกล้าใส่ลงไปอีกหนึ่งลูกก็จะเป็นหกลูกแก้ว ซึ่งจะทำให้แขนของเครื่องชั่งนี้เป็นไงคะ ตรงกันพอดี แสดงว่านมมีน้ำหนักเท่ากับหกลูกแก้วนะ เราจะเติมคำตอบกันนะคะ เติมคำตอบคาดคะเนใช้ลูกแก้วทั้งหมด ก็นี่ไงคะ ที่เราคุยกันเมื่อกี้ ใช้ประมาณเท่าไหร่ลูก หกลูกแก้ว ก็สรุปว่าดังนั้น นมหนึ่งกล่องนะคะ เท่ากับลูกแก้วกี่ลูกคะ หกลูกแก้ว ต่อไปค่ะ มาดูนะคะ มีนมกล่อง เราจะมาคาดคะเนน้ำหนักกัน ขนาดต่างกันนะ สีขาวเล็กสุด ขนาดกลางสีฟ้า ขนาดใหญ่สุดคือสีน้ำตาล เขาบอกว่าให้วาดรูปลูกแก้วตามจำนวนที่ได้จากการสาธิต อ่า เขาเอานม นมสังเกตเอานมขนาดกลางคะ กล่องสีฟ้ามาใส่ มาชั่งดูนะคะ ใส่ลูกแก้วลงไป น้องดูนะคะ ใส่ได้สองลูกแก้ว แสดงว่านมกล่องสีฟ้าหนักเท่ากับสองลูกแก้ว อ่า มาดูภาพด้านขวานะคะ ถ้านมกล่องใหญ่ที่สุดสีน้ำตาลหนักกว่า หนักกว่านมกล่องสีฟ้า และนมกล่องสีขาวเบากว่าสีนะ สีฟ้านะคะ ข้อหนึ่ง คาดคะเนน้ำหนักกล่องสีน้ำตาลด้วยลูกแก้ว จำนวนลูกแก้วที่คาดคะเน ก่อนอื่นเขาบอกว่านมสีน้ำตาลกล่องสีน้ำตาลหนักกว่านมกล่องสีฟ้า กล่องสีฟ้าหนักเท่ากับสองลูกแก้วนะคะ สองลูกแก้ว กล่องสีน้ำตาลก็น่าจะเป็นกี่ลูกแก้วลูก มันต้องเยอะกว่าสองใช่ไหม อ่า สามลูกแก้วนะคะ ดูข้อสอง คาดคะเนน้ำหนัก นมกล่องสีขาวด้วยลูกแก้ว จำนวนลูกแก้วที่คาดคะเน กล่องสีขาวเบากว่ากล่องสีฟ้า เมื่อกล่องสีฟ้ามีสองลูกแก้ว คิดว่ากล่องสีขาวจะมีกี่ลูกแก้วคะ คาดคะเน ถูกต้องค่ะ หนึ่งลูกแก้วนะคะ ทีนี้เมื่อนำไปชั่งจริงๆนะคะ เอากล่องสีน้ำตาลมาใส่เครื่องชั่ง เอากล่องสีขาวมาชั่งนะคะ จะเป็นไปตามที่เราคาดคะเนนี่ไหมคะเนี่ย ที่เราคาดคะเนดูนะคะ พอดีเลยนะคะ พอดีเลย สีกล่องสีน้ำตาลสามลูกแก้วนะคะ อ่า กล่องสีขาวก็มีหนึ่งลูกนะคะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ อันนี้จะคาดคะเนน้ำหนักด้วยบล็อกไม้ ตะกี้ใช้ลูกแก้ว ตอนนี้จะใช้บล็อกไม้ อุปกรณ์ก็มีนมหนึ่งกล่องกับบล็อกไม้ที่วางบนโต๊ะนะคะ บล็อกไม้ทุกอันมีขนาดเท่ากัน น้ำหนักเท่ากัน จัดกิจกรรมเหมือนเดิมนะคะ มีเครื่องชั่งสองแขน วางกล่องนมไว้ด้านขวา ด้านซ้ายใช้บล็อกไม้นะคะ อ่า ภาพนี้บล็อกไม้มีอยู่หนึ่งบล็อกไม้นะคะ วางบล็อกไม้หนึ่งบล็อกไม้มาข้างล่างตามลูกศร เพิ่มจำนวนบล็อกไม้ทีละอัน เห็นไหมคะ จากตะกี้หนึ่งบล็อกไม้เราเอาบล็อกไม้มาเติมอีกเป็นสองอันนะคะ อ่า สิ่งที่จะ จะเปลี่ยนไปเห็นไหมคะ ระดับของกล่องนมนะคะ น้องสังเกตระดับของกล่องนมด้วย ต่อไปจากสองบล็อกไม้ เอามาวางอีกหนึ่งอัน กลายเป็นสามอันใช่ไหมคะ บล็อกไม้มีสามอัน ดูระดับกล่องนมเลื่อนขึ้นใช่ไหมคะ อ่า มาดูภาพข้างล่าง ภาพข้างล่าง แก้วตา จากสามบล็อกไม้ แก้วตาจะวางอีกหนึ่งบล็อกไม้ เห็นไหมคะ แก้วตาวางอีกหนึ่งบล็อกไม้ น้องคิดว่าแขนสองข้างของเครื่องชั่งจะเท่ากันไหม ถูกต้องครูคิดว่ามันจะเท่ากันลูก อ่า แสดงว่านมหนึ่งกล่องจะหนักเท่ากับสี่บล็อกไม้นะคะ คาดคะเนนะคะ ทั้งหมด สี่บล็อกไม้ เมื่อเอามาชั่งดูก็ ใช้สี่บล็อกไม้จริงๆนะคะ ดังนั้นนมกล่องสีฟ้านี้หนักเท่ากับบล็อกไม้สี่อัน ต่อไปตรวจสอบความเข้าใจ น้องเห็นผลไม้ไหมคะ มีมะเฟือง มะม่วง แล้วก็มะละกอ มะเฟืองหนักเท่ากับห้าลูกแก้วนับตรงนี้นะคะ มีห้าลูกแก้ว ส่วนมะม่วง รวมบูมะม่วงนะคะ มะม่วงนับตรงนี้มีอยู่แปดลูกแก้วนะคะ อ่า นักเรียนคิดว่าใช้ลูกแก้วน้อยกว่าห้าลูกแก้วหรือมากกว่าแปดลูกแก้ว ในการชั่งน้ำหนัก เท่ากับมะละกอ น้องดูนะคะ มะละกอจะใช้ลูกแก้วเท่าไหร่ ไปดูมะละกอ กับลูกแก้วเห็นไหมคะ อ่า มะละกอกับมะม่วง นะคะ มะละกอกับมะม่วง มะม่วงใช้แปดลูกแก้ว มะละกอน่าจะมากหรือน้อยกว่าห้า แปดลูกแก้วคะ อ่า โอเค น่าจะ มากกว่าแปดลูกแก้วใช่ไหม มะละกอผลใหญ่กว่ามะม่วงนะคะ น้ำหนักก็จะต้องเพิ่มขึ้นมากขึ้น เปิดแบบฝึกหัดหน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะคะ คำสั่งเติมตัวเลขแสดงจำนวน อ่า เราจะมาดูนะคะ อันนี้ผักชีลูก เอาผักชีไปชั่งบนเครื่องชั่งสองแขน แล้วใส่ฝาขวด อ่า ดู ตกลงผักชีหนักกี่ฝาขวด น้องไปนับในหน้าแบบฝึกหัดของน้องนะคะ น้องจะเห็นชัดเจนกว่าในจอนะคะ เจ็ดฝาขวดใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เอาผักชีมาชั่งกับลูกแก้วดูสิ กี่ลูกแก้วคะ สี่ลูกแก้วใช่ไหมคะ อ่า มาดูส้มโอ ส้มโอ แล้วนับดูซิมีกี่ลูกแก้วมีกี่ลูก กี่ลูกแก้วคะ หกลูกแก้ว เรามาดูส้มโอกับบล็อกไม้ บล็อกไม้ มีกี่บล็อกไม้คะ ถูกต้องค่ะ สิบสอง บล็อกไม้ ทีนี้มาดู อ่า มาดูลูกแก้ว ลูกแก้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ภาพนี้นะ ลูกแก้วตรงนี้มีกี่ มีกี่ลูกแก้วคะ มีสี่ลูกแก้วนะคะ หนักเท่ากับกี่บล็อกไม้ ก็มาดูบล็อกไม้ตรงนี้ อ้าว บล็อกไม้นี้มีกี่บล็อกไม้ ถูกต้องค่ะ แปดบล็อกไม้ นี้มาดูภาพที่สอง ภาพนี้นะคะ อ่า ดูบล็อกไม้นี้ค่ะ บล็อกไม้นี้มีกี่บล็อกไม้ ถูกต้องค่ะ แปดบล็อกไม้ แล้วหนักเท่ากับฝาขวด กี่ฝาขวดคะเนี่ย นับ ถูกต้องค่ะ เจ็ดฝาขวด ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า สี่ลูกแก้วนี้นะคะ สี่ลูกแก้วนี้นะคะ หนักเท่ากับกี่ฝาขวดคะ ฝาขวดมาดูข้างบน หนักเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดฝาขวด ก็คือของสามสิ่ง บล็อกไม้ ลูกแก้ว แล้วก็ ฝาขวด มีน้ำหนักเท่ากัน ใช่ไหมคะ วงล้อมรอบคำตอบ อ้าว เขาชั่งขวดนะคะ มีสองภาพ อันนี้ขวดใบใหญ่ลูก อันแรกนี่นะ ขวดใบใหญ่ หนักเท่ากับกี่ลูกแก้วนับ นับลูกแก้วตรงนี้ อันนี้ขวดใบใหญ่นะคะ นี่คือขวดใบใหญ่ หนักเท่ากับกี่ลูกแก้ว ถูกต้องค่ะ เก้าลูกแก้ว แล้วมาดูขวดใบเล็กคือขวดนี้ ขวดใบเล็กนะคะ ภาพที่สอง ขวดใบเล็กที่เอาไปชั่ง น้องคิดว่าจะต้องใส่ลูกแก้วไปเท่าไหร่ มันจะหนักเท่าไหร่ดี อ่า ขวดใบใหญ่มันมีเก้า ดังนั้นขวดใบเล็กนี้ก็ต้องหนักเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ ต้องน้อยกว่าใช่ไหม ถูกต้อง แปดลูกแก้วนะคะ มาดูชมพู่ ชมพู่แก้มแหม่มสีแดง หนักเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ชมพู่แก้มแหม่มสีแดงหนักเท่ากับสามลูกแก้ว และทีนี้เอาสีเขียวมาเพิ่ม เมื่อเพิ่มสีเขียวลงไป น้ำหนักมันก็ต้องมากขึ้นใช่ไหม จากเมื่อกี้สีแดงมีแค่สาม เมื่อเพิ่มขึ้นก็น่าจะเป็นเท่าไหร่ลูก ห้าลูกแก้วนะคะ มาดูมะกรูดกับมะนาว สองผลนี้นะคะ มะกรูดกับมะนาว สองผลนี้นับนะคะ มีกี่ลูกแก้วเอ่ย ถูกต้องมีหกลูกแก้ว และเมื่อนำมะนาวออกไปเหลือแต่มะกรูด เหลือแต่มะกรูดผลเดียว น้องคิดว่าน้ำหนักมันจะลดหรือว่าเพิ่ม ถูกต้อง มันก็จะต้องลดลง มันก็ต้องเป็นไง น้อยกว่าหกใช่ไหม ถูกต้องค่ะ คือสี่ลูกแก้วนะคะ ต่อไปข้อสาม วงล้อมรอบคำตอบและเติมคำตอบนะคะ อ่า กล่องที่หนักน้อยกว่า มาดูนะคะ กล่องมีสองใบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ขนาดเท่ากันเลย แต่เราไม่รู้ว่าอันไหนหนักน้อยกว่า เราจะดูที่ไหน เราก็มานับจำนวนลูกแก้ว จำนวนลูกแก้วน้อย ก็แสดงว่าน้ำหนักน้อย จำนวนลูกแก้วมาก ก็แสดงว่าน้ำหนักมาก ใช่ไหมคะ ดังนั้นกล่องที่มีน้ำหนักน้อยนะคะ ไปดู ไปดูโจทย์ที่เขากำหนดให้นี้ เขาบอกว่าน้อยกว่านะคะ ก็น่าจะเป็นอะไรคะ กล่องใบนี้ใช่ไหมคะ เพราะอะไร ก็เพราะว่าน้ำหนักมีแค่สามลูกแก้ว มันก็ต้องน้อยกว่าน้ำหนักหกลูกแก้วใช่ไหมคะ ต่อไปสิ่งที่เบาที่สุดลูก มันมีสามรูป รูปที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม อันไหนเบาที่สุดลูก ลูกหนึ่ง ลูกสอง ลูกสาม กระเทียม อ่า มะเขือพวง หอมหัวใหญ่ อันไหนเบาที่สุด เบาที่สุดก็ไปดูที่จำนวนลูกแก้วน้อยที่สุดใช่ไหม จำนวนลูกแก้วน้อยที่สุด น่าจะเป็นอันนี้เนาะ น่าจะเป็นนี้เนาะ น้อยกว่าเพื่อนใช่ไหม ดังนั้นก็สรุปว่าหอม กระเทียมเนี่ย กระเทียมเนี่ย น้ำหนักเบาที่สุด เพราะอะไร เพราะน้ำหนักเก้าลูกแก้วน้อยที่สุด หรือเราจะบอกว่าจำนวนลูกแก้วน้อยที่สุดก็ได้นะคะ ผลไม้ที่หนักที่สุด ถ้าหนักที่สุดก็คือมีจำนวนลูกแก้ว เวลาเอาไปชั่งกับลูกแก้ว จำนวนลูกแก้วก็จะต้องมากกว่าเพื่อนใช่ไหมคะ มากที่สุดใช่ไหม มาดูมังคุดได้แค่นี้ อ่า มา ส้มโอแค่นี้ ชมพู่ได้ลูกแก้วแค่นี้ อันไหนหนักที่สุด ถูกต้องค่ะ ก็ต้องเป็นส้มโอ เพราะใช้จำนวนลูกแก้วมากที่สุดใช่ไหมคะ น้ำหนักหกลูกแก้วมากที่สุดนะคะ ต่อไป วงล้อมรอบคำตอบและเติมคำตอบ กล่องที่หนักน้อยกว่าลูก เอาที่น้อยกว่า น้อยกว่า กล่องเหมือนกันใช่ไหมลูก ใช่ไหม อ่า กล่องเหมือนกัน ก็น้ำหนักที่จะน้อยกว่าคืออะไร ก็ไปดูจำนวนลูกแก้ว จำนวนลูกแก้วน้อย น้ำหนักก็น้อย นะคะ อ่า เพราะน้ำหนักสามลูกแก้วน้อยกว่าหกลูกแก้ว สิ่งที่เบาที่สุด ลูกเบาที่สุด ก็จะมีสามสิ่งนี้นะคะ มีอันนี้ มีอันนี้ อันไหนเบาที่สุดก็ไปดูที่ อ่า จำนวนลูกแก้ว ถ้าจำนวนลูกแก้วน้อยที่สุดก็เบาที่สุดใช่ไหมคะ อ่า อันนี้นะคะ กระเทียมเบาที่สุดนะคะ เพราะน้ำหนักเจ็ดลูกแก้วมันน้อยกว่าเพื่อนนะคะ อ่า ผลไม้ที่หนักที่สุดนะคะ ก็ไปดูที่ลูกแก้วจำนวนมากกว่าเพื่อน น่าจะเป็นอะไรคะ ส้มโอใช่ไหม เพราะมีจำนวนลูกใช้จำนวนลูกแก้วมากกว่าที่สุดเลยนะคะ เพราะน้ำหนักหกลูกแก้วมากที่สุดนะคะ อ้าว ทีนี้มาสรุปบทเรียนนะคะ อ่า การบอกน้ำหนักสิ่งของอาจทำได้โดยการใช้เครื่องชั่ง ด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย สามารถนำวัตถุที่มีน้ำหนักเท่าๆกัน เช่น ลูกแก้ว ฝาขวดน้ำ บล็อกไม้ มาเป็นหน่วยในการบอกน้ำหนัก ก็อย่างเช่น น้ำหนักนมหนึ่งกล่องเท่ากับเจ็ดลูกแก้วเนี่ย อันนี้เห็นไหมคะ เจ็ดลูกแก้วเป็นหน่วยบอกน้ำหนัก ถ้าไม่ไม่ใช้ลูกแก้วก็ใช้ขวดน้ำ ฝาขวดน้ำ หรือใช้บล็อกไม้มาแทนนะคะ สำหรับบทเรียนนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้น้องๆเป็นเด็กดี ตั้งใจอ่าน ตั้งใจเขียนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ